สวัสดีครับ พบกับรายการ BuyerGuideรุ่นไหนดีนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำกับการเลือกซื้อ Notebook ยุคใหม่เพื่อการทำงานนะครับ ว่าควรจะมีอะไรบ้าง แล้วก็มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำกับตัวโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านBaNANAด้วย จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับการเลือกซื้อ Notebook เพื่อการทำงานยุคใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียว เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามทีนะครับในเวลาเนี้ย Notebook ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญเลยในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงานทั่วๆไป พวกงานออฟฟิศหรือว่างานสาย Creator แล้วก็จากการที่เป็น Notebook เนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์พกพานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยแน่นอนว่านะครับ Notebook เองเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบด้วยกัน บางคนอาจจะแบบรุ่นมันเยอะเหลือเกิน เราจะมีแนวทางในการเลือกซื้อเนี่ยอย่างไรบ้างนั้น ในคลิปนี้เองเนี่ยผมก็จะมาบอกถึง 6 ข้อด้วยกันนะครับ เริ่มเลยนะครับสำหรับข้อที่ 1สำหรับการเลือกซื้อ Notebook ในยุคนี้จะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานกับสเปคที่แรงลื่น เพราะว่าในการใช้ของเราในยุคนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปก็ตามที อย่างเช่นการทำงานออฟฟิศนะครับเปิด Word Excel PowerPoint ต่างๆนานาเนี่ยแต่เราเองเนี่ยจะใช้งานแบบ multitasking ก็คือว่าเปิดทั้งโปรแกรมนู้น เปิดทั้งโปรแกรมนี้ค้างเอาไว้ เปิดเว็บไซต์นี้ค้างเอาไว้ด้วย บางทีเราก็ไม่ได้ปิดลงไปนะครับเปิดดู YouTube ฟัง Spotify นะครับในเวลาพร้อมๆกันด้วยนะฉะนั้นแล้วเรื่องของการทำงานเนี่ยจะต้องให้ความลื่นไหลทุกๆอย่างเลย ไม่ใช่ว่าเปิดโปรแกรมนู้นแล้วมันกระตุกหรือว่าสะดุดนะครับฉะนั้นอย่างแรกในการเลือกซื้อผมแนะนำเป็นตัวสเปคแบบง่ายๆเลย ก็คือ CPU เนี่ยเป็น Core i5 Core i7 นะครับตัว RAM เองเนี่ยก็ควรจะมีขนาด8 กิกถึง 16 กิกขึ้นไป ตัว Storage ก็ควรจะเป็น SSD นะครับความจุก็คือ 512 GB หน้าจอเองก็ควรจะให้ความคมชัดที่ดีประมาณหนึ่งซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับมันก็จะตอบโจทย์เลยในการใช้งานแบบทั่วๆไป หรือว่าในการใช้งานแบบ Content Creator ก็ตามทีอย่างที่2นะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์แล้วก็สืบเนื่องไปถึงความบางเบาด้วย จากการที่มันเป็น Notebook ฉะนั้นแล้วเนี่ยดีไซน์ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ ในการพกพาหยิบจับไปใช้ที่ไหนเนี่ย Notebook เครื่องนั้นเองเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเครื่องที่เราชอบเห็นแล้วเนี่ยก็อยากจะหยิบขึ้นมาใช้งานนะครับตัวเครื่องเองเนี่ยถ้ามันได้ความพรีเมียมดูดีวัสดุเป็นโลหะเนี่ยผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญแรกๆเลย ที่เราอยากจะใช้งานมันนะครับอย่างที่2คือจะเป็นเรื่องของแบบดีไซน์ที่บางนะครับพกพาสะดวกในการหยิบใส่กระเป๋านะครับและต่อมาก็เป็นเรื่องของตัวน้ำหนัก มันควรจะมีน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมนิดๆหรือว่าน้อยกว่านั้น เพราะว่ามันมีผลต่อการใช้งานนอกสถานที่ของเราเลย เวลาเราหยิบจับออกไปเนี่ยมันไม่เป็นภาระจนเกินไป ซึ่ง Notebook ในยุคนี้นะครับกับการทำน้ำหนักที่มันน้ำหนัก 1 กิโลกรัมเนี่ยถือว่าทำได้แล้ว แล้วก็มีรุ่นให้เลือกเยอะมากๆเลยทีเดียว ต่อมานะครับในข้อที่ 3 จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอในการแสดงผลสำหรับตัว sizing หรือว่าขนาดเองเนี่ยก็ควรจะมีหน้าจอเนี่ยขนาด 13.3 นิ้ว 14 นิ้ว 14.5 นิ้ว แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน ส่วนตัวผมคิดว่าขนาด 14 นิ้วเนี่ยกำลังพอดิบพอดีเลย และที่มันคือมาพร้อมกับ panel เกรดสูงนะครับ ซึ่งจะให้ค่าขอบเขตสีที่มันสูง อย่างเช่น sRGB 100% หรือว่า DCI-P3 100% อาจจะเป็น panel IPS หรือว่าเป็น OLED ก็ได้ ซึ่งจะให้สีสันที่มันสดใสนะครับ เที่ยงตรงในการทำงานแบบมืออาชีพ เรื่องของสีสัน Photoshop Lightroom ก็ถือว่าทำงานแบบสตูดิโอได้เลย หรือถ้าใครจะเอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต ก็ถือว่าให้สีสันที่มันให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากกว่า Notebook ทั่วไปที่อาจจะเป็นสีแบบตุ่นๆ สีแบบธรรมดา ฉะนั้นแล้วในการเลือกซื้อ Notebook ในการทำงานสักเครื่องหนึ่งผมว่าตัวหน้าจอเนี่ยเป็นปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้เลยสำหรับข้อที่ 4 นะครับก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ จากการนะครับที่ Notebook เนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์พกพา เราเองเนี่ยก็คงจะไม่ได้ไปต่ออะแดปเตอร์ตลอดเวลานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยควรจะใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน อย่างน้อยเลยก็คือ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงทำให้ในการพกพานะครับไปใช้งานนอกบ้านนอกสถานที่เนี่ยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์ก็ได้ ก็ถือว่าเอาอยู่ เว้นแต่บางกรณีถ้าเราเนี่ยใช้งานหนักๆ บางครั้งแบตมันจะหมด หรือว่าเราเนี่ยอยากจะชาร์จไฟกลับแล้วตัว Notebook เครื่องนั้นเองเนี่ยก็ควรมีมาตรฐานนะครับในการชาร์จไฟกลับได้อย่างรวดเร็วนะครับผ่านทั้งพอร์ตที่เป็น USB PD Type C ก็ได้นะครับจะใช้อะแดปเตอร์อะไรก็ได้ที่เป็น PD Power Delivery หรือว่าจะใช้ Power Bank ที่เป็น PD ก็สามารถชาร์จไฟกลับเข้าได้ ซึ่ง Notebook ยุคใหม่ควรจะมีมาตรฐานทั้งแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับแล้วก็ในการชาร์จไฟกลับควรเป็น USB PD หรือว่า USB Type C แบบนี้ด้วย ต่อมาข้อที่ 5 นะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อสำหรับการใช้งานของเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราเองเนี่ยมีความจำเป็นนะครับที่จะแบบเชื่อมต่อนะครับไปยังกับเรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือว่าในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น อย่างเช่นเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ด ในการเชื่อมต่อแบบไร้สายอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ควรจะเป็น Wi-Fi 6 ขึ้นไปนะจะเป็น 6AX หรือว่า 6E ก็ได้นะครับส่วนตัวบลูทูธเองเนี่ยก็ควรจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับแบบเสียบสายไว้เนี่ยก็ควรจะมีพอร์ต Thunderbolt 4 ด้วย ซึ่งพอร์ต Thunderbolt 4 นั้นเป็นพอร์ตในการเชื่อมต่อที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้แล้ว เพราะว่ามันรองรับในการโอนข้อมูลนะครับสูงสุดเลย 40 กิกะบิตด้วยกัน เร็วแค่ไหนเราสามารถตัดต่อวิดีโอเนี่ยผ่านทางพอร์ตนี้เลยเป็น external SSD นะครับต่อได้เลยเป็นต้น หรือในการต่อหน้าจอแยกไปยัง Smart TV ไปยังมอนิเตอร์เนี่ยรองรับความละเอียดถึง 4K หรือว่า 8K ก็สามารถทำได้ และนะครับสามารถชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องได้ด้วย ผ่านทางตัวมาตรฐาน USB PD อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้แหละ มันจะรวมตัวกันทั้ง 3 อย่างในพอร์ตเดียว แล้วก็จะรองรับส่วนของการเชื่อมต่อกับพวก Thunderbolt 4 แบบ Hub อีกด้วยเผื่อว่าใครจะแบบต่อด้วยพอร์ตเดียว ขยายการเชื่อมต่อทั้งแบบชาร์จไฟกลับก็ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่อง ต่อจอแยกก็ได้ หรือว่าในการโอนไฟล์ไปมาระหว่างพอร์ตเดียวเลยนะ แต่ว่าทำทุกอย่าง สามารถทำได้นะครับฉะนั้นแล้วในการเลือกซื้อ Notebook เมื่อการทำงานแบบมืออาชีพ ผมว่าพอร์ตเนี้ยควรต้องมีอย่างน้อยคือ 1 พอร์ต ถ้าให้ดีก็คือ 2 พอร์ตนะครับ สุดท้ายนะครับกับข้อที่ 6 จะเป็นเรื่องของการใช้งานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับพวก iOS iPhone iPad นะครับ หรือว่า Android จะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้แล้วแต่นะครับ ในการใช้งานร่วมกันหมายความว่าเราเนี่ยจะต้องโอนไฟล์ไปมาข้ามกันระหว่าง Notebook เครื่องนี้กับมือถือเครื่องนี้ได้เจ๋งไหมหรือว่าในการแจ้งเตือนนะครับดู contact ต่างๆ หรือว่าดู message ต่างๆเนี่ยอย่างที่เราเนี่ยไม่ต้องคอยสลับเดี๋ยวจับมือถือขึ้นมาเดี๋ยวจับ Notebook เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถทำผ่าน Notebook ได้เลยนะครับการแบบเอาไฟล์จากมือถือมาใส่ Notebook เอาไฟล์จาก Notebook โยนเข้าหามือถือนะครับหรือว่าเวลามีใครโทรมาจากมือถือใช่ไหมมี noti เนี่ยแจ้งเตือนเราได้เลยผ่านทางตัว Notebook เครื่องนี้เป็นต้น ซึ่งในตอนนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับพิเศษเลยสำหรับ Notebook ที่เป็น Intel EVO กับฟีเจอร์นะครับ Intel Unison ทำให้มือถือกับ Notebook ของเราเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกันได้เสมือนเป็นเครื่องเดียวกันเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษเลยทำให้คนใช้งานอย่างเราเนี่ยชื่นชอบอย่างแน่นอน และสำหรับนะครับถ้าใครเนี่ยกำลังจะซื้อ Notebook เพื่อการทำงานในช่วงนี้ทางเว็บไซต์ BaNANA นะครับหรือว่าแอปพลิเคชัน BaNANA เองเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับ Notebook ที่เป็น Intel EVO Platform ซึ่งถือว่าเป็น Notebook ที่น่าใช้งานทุกรุ่นนะครับโดยตัวโปรโมชั่นเองนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันหลักๆนะครับอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นการใส่โค้ดส่วนลดลดสูงสุดถึง 2,500 บาท หรือนะครับเป็นการใส่โค้ดลงไปเพื่อแลกรับของแถมนะครับมูลค่า 5,260 บาทด้วยกันสำหรับโค้ดโปรโมชั่นนี้นะครับใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนไปถึง 30 เมษายน เพื่อนๆก็สามารถเลือกใส่โค้ดกันได้เลยสำหรับลิงก์ในการกดซื้อนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ตามแคปชั่นด้านล่างได้เลย และสำหรับใครนะครับยังไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อ Notebook Intel EVO เนี่ยรุ่นไหนดีเนี่ย Apple เองเนี่ยก็จะขอมาแนะนำกันเป็นแนวทางสัก 3 รุ่นละกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ขอแนะนำเป็น ASUS VivoBook S14 X OLED นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Notebook ที่หน้าจอสวยงามจากหน้าจอที่เป็น OLED ความละเอียดสูงเลย 2880 คูณ 1,800 พิกเซล คมชัดมาก ๆ นะครับ แล้วก็สีสันเที่ยงตรง มาพร้อมกับ CPU ที่เป็น Intel Core i5 12500H แล้วก็ได้แรมติดเครื่องมาเลยขนาด 8 GB ตัว Storage เป็น SSD 512 GB นะครับ กับราคานะครับ ลดแล้วจาก 32,990 บาท เหลือ 28,990 บาท ก็ถือว่าเป็น Notebook ที่ต่ำกว่า 30,000 ที่น่าซื้อในรุ่นแรกเลยทีเดียว สำหรับตัวที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น Acer Swift 5 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Notebook ที่ได้ทั้งความพรีเมียมนะครับ ดูดีแล้วก็จุดเด่นเลยเป็นหน้าจอขนาด 14 นิ้ว Panel IPS 1560 คูณ 1600 พิกเซล เรียกว่าความละเอียดสูงเหมาะสมเลยในการดูหนังฟังเพลงหรือว่าในการทำงาน Creator และได้หน้าจอทัชสกรีนอีกด้วย เรียกว่าถ้าใครเนี่ยตั้งใจอยากซื้อ Notebook ที่มันแบบขอจอทัชได้ แต่ว่าไม่ใช่แบบจอพับอ่ะรุ่นเนี่ยน่าซื้อมากๆนะครับมาพร้อมกับตัว CPU ที่เป็น Intel Core i5 1240P ได้แรมติดเครื่องมาเลยนะครับ ขนาด 16 GB แล้วก็ตัว Storage เป็น SSD 512 GB ด้วยกัน กับราคานะครับ ปกติอยู่ที่ 39,990 บาท ขณะนี้ลดเหลือนะครับ 37,990 บาท ก็ถือว่าเป็น Notebook ที่เน้นความพรีเมียม จอทัชสเปคแรงลื่นนะครับ ในราคาที่เหมาะสมและก็น่าซื้อมากๆเลย และอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยกับ Fujitsu UHX นะครับ Notebook เครื่องนี้เป็น Notebook ขนาด 13.3 นิ้ว ที่เรียกว่าขนาดเนี่ยเหมาะสมกระทัดรัดมากๆ และจุดเด่นนะครับก็คือน้ำหนักที่เบาน้อยกว่า 1 กิโลกรัมเบามากๆนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยทำมาจากวัสดุแมกนีเซียมอลลอยตลอดทั้งตัวเครื่องเลย ได้พอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันมากๆเลย พอร์ตแลนยังมีอ่ะ พอร์ต Thunderbolt 4 ไม่ต้องห่วงมีอยู่แน่นอนนะครับมาพร้อมกับตัว CPU ที่เป็น Core i7 1255U ได้แรมติดเครื่องมาเลยขนาด 16 GB และตัว Storage เป็น SSD ความจุ1 TB ด้วยกัน สีสันเองก็แตกต่าง เพราะว่าเป็นสีขาวนะครับให้ความโดดเด่นสวยงามไม่ซ้ำใครกับราคานะครับอยู่ที่ 46,990 บาท ก็ถือว่าเป็น Notebook ในเกรดของที่เน้นการพกพา แล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำอย่างฟูจิสึที่เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นอีกด้วย เรียกว่าถ้าใครตั้งใจอยากซื้อ Notebook ที่มันขอเบา ขอแรง ขอพรีเมียม ตัวนี้ผมคิดว่าน่าซื้อมากๆนะครับ เป็นอะไรกันบ้างครับสำหรับแนวทางในการเลือกซื้อ Notebook เพื่อการทำงานในยุคใหม่เนี่ยครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาบอกกันได้เลย หรือถ้าใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเช่นกันนะครับเดี๋ยว AdminPong เนี่ยจะเข้ามาอ่านแล้วก็เข้ามาตอบด้วย แล้วก็อย่าลืมถ้าใครจะซื้อ Notebook Intel EVO ในช่วงนี้ก็สามารถเข้าไปชมกันได้ที่เว็บไซต์ BaNANA หรือว่าแอปพลิเคชัน BaNANA นะครับและอย่าพลาดนะครับกรอกโค้ดส่วนลดหรือว่ากรอกโค้ดเป็นของแถมกันด้วย แล้วแต่คนเลยว่าอยากได้แบบไหนนะครับสำหรับโค้ดโปรโมชั่นนี้นะครับใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนไปถึง 30 เมษายน ในคลิปนี้บรรยากาศรุ่นไหนดีก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบเจอใหม่คราวหน้า AdminPong ขอบคุณและสวัสดีนะครับ